ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกทุกท่านนะครับผม พบกับเราวันนี้นะครับผม พลายแสงจันทร์ Channel เนาะวันนี้มาดูน้องแสงครับ อาบน้ำช่วงเที่ยงคลายเครียดครับแม่แม่จ๋าอากาศร้อนมากๆเลยอบอ้าวนะครับผมเนาะ นี่ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับผม ก็เห็นคืออากาศร้อนครับแม่แม่จ๋า เลยฉีดน้ำครับให้น้องคลายเครียดครับผมเนาะ คืออากาศมันร้อนครับอยากผ่อนคลายให้น้องด้วยนะครับผม ดูครับ พอฉีดน้ำเสร็จก็มาถูตัวนะครับผมเนาะ มีความสุขนะครับผม <laughs> ดูโอ้ยนอนอนอ จะรอกับเขาสักทีว่าลูกอย่างนี้ไม่ต้องออกไปเด้อไม่ต้องออกไปเด้อ
ไอ้ที่คุณลิกก็เจ๊กตัวไหน
หัวหัวออกได้แต่เอาเข้าไม่ได้นะลูก <laughs> มุดออกไปข้างนอกได้แต่เอาออกเข้ามาข้างในไม่ได้เด้อระวังเด้อ นะแสง
แสงทำอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวมันจะติด
ไม่ใช่หรอก <laughs> ดูทำโอ้ยดูดูดู โอ้ยลูกชายใครเนาะนี่ฮะ ลูกชายแม่แม่ทันใดเนาะนี่มาดูเอาเด้อครับนี่ ดูทำเด้อครับผม
หนักปุ่ม
เอ้ยเอ้ยมีความสุขครับผมก็อยากให้น้องผ่อนคลายด้วยครับแม่แม่จ๋า อย่างก็วันนี้ก็อากาศ ออกจะร้อนหน่อยนะครับผมเนาะแต่แล้วครับพอเล่นเสร็จน้องก็จะไปให้พ่อควานฉีดน้ำให้ <laughs> ถูก่อนถูก่อนคือถ้าตัวน้องติดทรายนี่พอเขาถูตัวนะครับกับ เสาหรือว่านี่มันก็จะเหมือนกับมีความสุขครับแม่จ๋า เนาะมันจะหยาบๆไงครับผมเนี่ยครับผม อืม แต่ถ้ามันไม่มีทรายเลยอะไรติดอยู่ในตัวนะครับก็จะลื่นนะครับผมเนาะทีนี้ก็เหมือนกับคนเราเกาแล้วแบบไม่มีเล็บนะครับผมเนาะ ถ้าทรายติดตัวก็เหมือนกับคนเรามีเล็บในในนิ้วนะครับแล้วเกาแล้วก็เหมือนกับมันเมามันนะครับผมเหมือนกับน้องครับก็เช่นกันครับแม่จ๋า คือทุกทุกฝุ่นทุกทรายก่อนเนาะแล้วค่อยไปถูตัวนะครับก็จะคันก็จะจะยิ่งยิ่งยิ่งถูยิ่งคันนะครับผมยิ่งยิ่งมีความสุขนะครับผม <laughs> เราคันก็ปล่อยให้น้องถู แบบมามันก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปฉีดน้ำออกนะครับผม โอ้ยคันใหญ่เลยเนาะมามามานี่มามาถูไม้ดีกว่าลูกมามา แสงเอ้ยมานี่มามามาเร็วเร็วเร็วมา มานี่มามา แสงครับ อืมดูดูทำ เอ้ยดูขาดิ <laughs> นะเอาเอาเลยเต็มที่เลยงั้นไม่มาก็ไม่ต้องมา ถูอ่ะถู อ่ะ อ่ะ ต้องเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆครับผม ตรงนี้ลื่นแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่า คือถ้าเหล็กหรือเสาติดเปียกน้ำแล้วก็จะลื่นเนาะแม่ๆเนาะ ก็น่าจะคือน้องเจ้าหน้าจะพยายามถูไปเรื่อยๆนะครับผม ตามที่ต่างๆเนาะ <laughs> ตามเสาต่างๆ เด็กรูดเสาครับแม่ๆจ๋า มาดูเด็กรูดเสาเด้อนี่ <laughs> แม่ควานก็เก็บขยะรอนะครับแม่ๆจ๋าเนาะ พ่อควานจะเก็บขยะเสร็จแล้วพ่อควานจะฉีดน้ำพื้นนะครับผมไม่ให้มีฝุ่นนะครับผมเนาะ เพราะว่ากว่าจะถึงตอนเย็นก็จะได้แห้งหมาดๆพอดีนะครับผมเนาะ ประตูพ่อจะพังนะลูกมานี่มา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  แสงเอ้ย โอ้ยถูแบบมามันเลยครับผม เออเออเดี๋ยวขาก็ เดี๋ยวก็ขาอืม ขาออกไปเดี๋ยวก็ล้มลงมาแล้วนั่นน่ะ ดูครับเปลี่ยนมุม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวพ่อควานจะไปฉีดน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับแม่แม่จ๋ามานี่มามามา แสงเอ้ย เอาทุกมุมจริงๆนะครับผมเอาทุกเสาจริงๆมานี่มามามา โอเคครับผม ฉีดน้ำเสร็จก็มาถูต่อครับแม่แม่จ๋า <laughs>
รู้ตรงอื่นไม่ได้ไปเยอะเทวดา
ถูไม่ได้ตรงนี้เขาทำงานแล้วเขาก็อยากมีความสุขเหมือนกันเนาะ มาถูทางนี้วะลูกแม่เขาเก็บขยะอยู่มานี่มา มานี่มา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 แสงเอ้ย มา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 เออมา
อื่นก็ไม่ถูกนะนี่นะ
เออมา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 ทางนี้ดีกว่าเออมาไปเข้าเสานู่นเลย ไหนเสาไหน โอ้ให้พ่อถูให้มานี่มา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  มาเร็ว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 ทางนี้กัน เออน่ะ ถูเลยตรงนี้แหละ เขาเก็บเสร็จแล้วฝั่งนี้ถูไปเลย เดี๋ยวทำได้ไหมจ๊ะ เห่าเยอะครับผมเนาะ เด็กอะไรเห่าเยอะจังเลย หาให้ทุกวันเลยครับผมมานี่มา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 แสง มานี่มามาไปยุ่งแม่อีกแล้วเนี่ยไปกวนแม่อีกแล้วเนี่ย ชอบครับตรงที่เขาทำงานนี่ชอบมากๆเลย
ดูดิ
ได้แค่นี้ก็พอ
ดูดิ
ไปกวนแม่นะครับผม
ดูดิ
โอ้ยดูดูทำนี่เอาเอาแม่อย่าแม่อย่าเพิ่งแม่มุมนี้มันมัน มามันเดียวตรงนี้ โอ้ยดูแม่ควานเนาะโอ้ยทำไมทำบาปแม่ควานแท้แสงไอ้แสงดูพอเขาขยะไปแล้วตัวเองก็ออกไปหน้าตาเฉยเลยนะครับผมเอานี่เขาเรียกว่าแกล้งกันนะครับผมเนาะ เรียกว่าแกล้งแม่ควานนะครับผม สนุกไหมลูกหืม โอเคมาเดี๋ยวอาบน้ำสวยดีกว่ามาอาบน้ำรอแล้วพอแล้วไม่คันแล้วโอเคไปเลยไปเดี๋ยวพ่ออาบน้ำให้ไปเดินไปเดินไป ไป เออมานี่มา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 แสงเอ้ย ถอยลงถอยลง ถอยลงถอยลงถอยมามาถอยมาถอย ถอยมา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  มานี่มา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  มาเลยมามา นี่ครับก็ บางทีภาพออกมาก็ขาดขาดเขินเขินก็อย่าว่าเลยไม่แม่จ๋าว่าพ่อควานก็มือหนึ่งก็ถือกล้องนะครับผมเนาะ มือหนึ่งก็ ฉีดน้ำให้น้อง ครับ โอเคครับ เล่นบอลนั่นแหละ เออเล่นเลยเต็มที่เลยลูก อืมอ่ะ เอาเอาเลย เออ ถอยเลยถอย เออ อันนี้มาถอยมา มาถอย ถอยเลย ถอยไป ถอยไป อืมมันเกะกะเพาะนี่ดูสิ ถอยไปถอยไปถอยไปอืม ถอยไป แสงไอ้แสงถอยไปเล่นนู่น ไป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  ไปถูไปไปถูไป อย่ากวนนะพ่อนะพ่อจะอาบน้ำให้สวยๆหล่อๆหน่อย รอกับเขาบ้างเถอะสักวันหนึ่งน่ะ เนาะ ร้อนครับอากาศร้อนครับแม่จ๋า ต้องผ่อนคลายน้องนะครับผม ทุกเช้าพ่อควานก็จะปล่อยนะครับเหมือนที่ พ่อควานลงคลิปนะครับผมปล่อยเล่นแล้วก็พาเดินนะครับผม ช่วงกลางวันก็จะ แบบเดิมนะครับแม่จ๋า วันก็มาเก็บกวาดขยะเหมือนเดิมแล้วก็อาบน้ำให้น้องนะครับผม อาบน้ำให้น้องเพราะว่าอากาศร้อนจริงๆครับอากาศร้อนมากๆเลยวันนี้ แม่ปิดน้ำไว้ก่อนก็ได้แม่ น้องทูก่อน ฉีดเสร็จแล้วบ่ดึงไปเลยงั้น เดี๋ยวน้องจะไปกวนอีกนะพ่อวาน โอ้คัน คันใหญ่เลยโอ้ยนี่นะครับ ช่องตรงนี้เริ่มฟิตแล้วครับแม่แม่จ๋าปกติฉลิวเลยครับมันฉลุยเลยมันจะฉลิว เดินเข้าออกฉลุยเลยครับผม ช่วงนี้เริ่มเริ่มจะเบียดเบียดหน่อยละ นะเห็นไหมพ่อบอกแล้วว่าเดี๋ยวก็ไปกวนแม่อีก กวนก็กวนฮะตามสบายเลยดูทำชอบจริงๆอ่ะตรงประตูน่ะประตูพ่อยิ่งพังอยู่ด้วยลูก ดูทำดิ ดู จะล้มนะล้มแล้วขาไปหืมดู เอาเด้อ ยิ่งพูดก็เนาะ ดูทำ <laughs> ท่าอะไร ดูดูลากดูดูลากขาดิเอาเอา เหยียบสายยางน่ะนะน้ำจะหลุดอีกนะ
นั่นนั่นนั่น
กวนกับคนชอบกวนเนาะ
จงใจแกล้งไหมเนี่ย
แกล้งแม่
ดูทำดูทำ
ชอบชอบแกล้งแม่มีอะไรป่ะ <laughs> ชอบอ่ะมีอะไรป่ะแม่ อ่ามีอะไรป่ะแม่ เออชี้เส้นหน่อยให้หน่อย พูดตรงๆเหมือนกับน้องไม่อยากให้เปียกน้ำครับอยากให้ตัวเลอะนะครับตัวเลอะนะครับผมเพราะว่าน้องจะได้ถูแบบเมามันนะครับแม่จ๋าเนาะพอฉีดน้ำออกแล้วน้องถูไม่ ไม่มีความสุขนะพูดง่ายๆคือไม่มีความสุขนะ
หลุดหลุด
<laughs> หลุดแล้วนู่น
หลุดแล้ว
อ่าขอเก็บไป เยอะไหม
ต้องฉีดกันแล้ว
อืมเก็บไป เล่นต่อ โอเคเดี๋ยวให้น้องปะแป้งก่อนเนาะแม่ๆเนาะ พอเล่น ฝุ่นเสร็จก็ปะแป้งเสร็จก็มาเล่นบ่อต่อนะครับแม่ๆจ๋า ขัดชีชวีวัน ขัดจะได้หาออกให้หมดลูกเนาะ ถูตัวนี้แหละดีแล้ว มีความสุขครับผม นี่ครับไม่ต้องถึงน้ำมูลแล้วครับผม <laughs> เดี๋ยวมีเวลาเนาะเดี๋ยวพ่อควานจะพาน้องไปเล่นน้ำมูลกับพี่ๆเขาครับ ก็น่าจะนู่นนะครับ สิ้นเดือนนี้แหละครับผมเนาะพี่ๆเขาถึงจะมากันนะครับแม่ๆจ๋า ตรงนี้ก็พาน้องเล่นแถวในบ้านก่อนนะครับผม ไม่อยากให้น้องเครียดนะครับแม่ๆจ๋า นะ มีความสุขมากๆเลย นี่แหละ โบประจำตำแหน่ง <laughs> ก็ยังดีนะครับที่คือมีสถานที่ให้น้องเล่นอย่างนี้ครับแม่ๆจ๋า ว่าน้องถ้าได้เล่นอย่างนี้น้องก็สดชื่นหน่อยครับผมเนาะมีความสุขหน่อยครับผมคลายเครียดไปเยอะเลยครับผม โอ้ดูทำไมขี้เหร่แท้ลูก ฮะ ทำไมขี้เหร่แท้ลูกชายใครนี่ฮะ ดูทำดิ ดูสิ โอ้ย โอ้ยดูสิ พอแล้วมั้ง พอแล้วน่าจะพอแล้วแหละเนาะ <laughs> เดี๋ยวพอควานจะล้างตัวเสร็จน้องเสร็จก็ พอแล้วครับผมถือว่า แค่นี้ก็โอเคแล้วครับผม นะ กินน้ำก็กินเลย เล่นเลยเล่นเลย <laughs> โอเคนะครับไม่ไม่จ๋าเนาะสำหรับคลิปนี้พ่อควานก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถือว่าเรา เอาน้องมาปลดปล่อยเนาะให้คลายเครียดมั่งครับเพราะว่าอากาศร้อนมากๆเลยนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยเด้อครับแม่แม่จ๋าไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครอบครัวน้องแสงจันทร์ด้วยนะครับผม รักน้อยๆขอให้นานๆครับแม่แม่จ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับยัง ครับยัง ฮะ ดูดน้ำสายยางหนูนะครับแม่แม่จ๋าโอเคครับบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม